เหตุการณ์ภายในกองทัพเหยี่ยวดำณเวลานี้ ท่านโช หนึ่งแม่ทัพใหญ่ผู้ทรงอำนาจในขณะนี้ เมื่อรับทราบว่าพญาเสนบิดเบี้ยวขึ้นมา ท่านโชจึงประกาศหาคนล่าตัวพญาเสนมาตัดหัวทันที ข้อหาที่ทำงานพลาด ทั้งยังสังหารทหารเอกของกองทัพไปด้วย
ท่านโชขอรับ ตอนนี้ท่านผู้เฒ่าเพลิงได้เดินทางมาถึงแล้วขอรับ
เออ ผู้เฒ่าเพลิงมาถึงแล้วอย่างนั้นเหรอ เยี่ยมไปเลย เอ็งจงรีบไปเชิญตัวเข้ามาพบข้าเดี๋ยวนี้
รับบัญชาขอรับ เปิดตัวผู้เฒ่าเพลิง
และแล้ววันนี้ก็มาถึง ได้มีชายคนหนึ่งเข้ามารายงานตัว และบอกว่าจะเป็นคนอาสาออกไปตามล่าจับตัวพญาเสนมาลงโทษเอง
ท่านผู้เฒ่าเพลิงตัวจริงหรือนี่ นึกว่าจะมีแต่เรื่องเล่าซะอีก
ผู้เฒ่าเพลิงหนึ่งในเจ็ดของสุดยอดตำนานแห่งจอมขมังเวท และเป็นผู้ที่สำเร็จวิชาโลกันตภูตหรือเปลวไฟแห่งเพลิงนรก บัดนี้ผู้เฒ่าเพลิงได้ออกมาปรากฏในรอบ30 ปี ที่ไม่มีผู้ใดพบเห็นมาก่อน
ข้านี่แหละ ผู้เฒ่าเพลิง หนึ่งในเจ็ดสุดยอดจอมขมังเวท
โอ้ ข้ารู้สึกประหม่าอยู่ไม่น้อย หลังจากที่รู้ว่าท่านจะมาหาข้าที่นี่
ก็ข้าปลีกวิเวก เก็บตัวอยู่ในถ้ำมานานหลายสิบปี บัดนี้จึงอยากหาอะไรทำเพื่อคลายเครียดสักหน่อย
นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง แต่ว่าสุดยอดตำนานอย่างท่าน เห็นทีข้าคงจ่ายค่าตัวให้ท่านไม่ไหว
<laughs> ท่านแม่ทัพไม่ต้องกังวลหรอก ข้าเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนักหนาหรอก เพียงแต่ข้าอยากจะขอท่านสักเรื่องหนึ่งจะได้ไหม
ได้สิ ทำไมข้าจะทำตามคำขอของท่านไม่ได้ ว่าแต่ท่านต้องการอะไรเป็นพิเศษอย่างนั้นเหรอ
หลังจากที่ข้านำศีรษะเจ้าพญาเสนมาส่งให้ท่านแล้ว ท่านจะต้องทำตามเงื่อนไข ก็คือ พาพวกเหล่าทหารเศษสวะของท่านทั้งหมดไสหัวออกไปจากพื้นที่ของข้าซะ ไม่เช่นนั้นล่ะก็ ข้าจะล้างบางเศษสวะเหล่านี้ไม่ให้เหลือแม้แต่ตัวเดียว
<laughs> แม่ นี่พวกข้าตั้งกองทัพรบกวนท่านเหรอเนี่ย ก็ได้ท่านผู้เฒ่า หากท่านเอาศีรษะของพญาเสนมามอบให้ข้าได้เมื่อไหร่ และในวันนั้น ข้าก็จะรีบนำพวกทหารเสสวาพวกนี้ไปเปิดศึกกับท่านต่อทันที แผนนี้ถูกใจท่านหรือเปล่าล่ะ
<laughs> ถูกใจที่สุดเลยท่านแม่ทัพ เดี๋ยวข้าจะรีบไปเด็ดหัวไอ้พญาเสนมาอย่างเร็วเลย แล้วจากนั้น ข้าก็จะตามมาเด็ดศีรษะของท่านทีหลังดีไหมล่ะ
บังอาจนักคิดว่าข้ากลัวท่านอย่างนั้นเหรอ
<laughs>
เมื่อท่านโชได้ยินอย่างนั้น ก็รู้สึกจุกอกอยู่ไม่น้อย แต่ก็ต้องข่มใจตัวเองเอาไว้
ไม่กลัวข้านั่นแหละดีแล้ว ข้าเองก็อยากจะเจอคนที่กล้าหาญอยู่พอดี <laughs> แล้วอย่ามาฉี่ลาดให้ข้าเห็นก่อนแล้วกัน
ว่าแล้ว ผู้เฒ่าเพลิงก็รีบเดินทาง